สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อากาศ สดชื่นมากๆเลยค่ะ มีแดดแจ่มใสแต่เช้าเลยนะคะ จะพาเพื่อนๆชมดอกไม้ในสวนนะคะ ดอกไม้ที่เกิดขึ้นเองแล้วก็ดอกไม้ที่ อ่าที่ปลูกด้วยนะคะ เอามาชมดอกแรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดภาพมาเลย ดอกเล็กๆสีม่วงนะคะ อันนี้เกิดขึ้นเองนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สวยงามมากๆเลยค่ะ เขาเอ่อ เบ่งบานออกมารับแสงแดดนะคะ ช่วงตอนเช้าสวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะ อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ปลูกนะคะ พอซัมเมอร์เขาก็จะออกดอกอย่างเงี้ยค่ะ ดอกแรกเนาะ ดอกแรกก็เป็นดอกสีม่วงเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ สวยค่ะ สวย แล้วก็อีกดอกนึงค่ะ อันนี้เป็นดอกสีขาว สีขาวเป็นพันไม้เลื้อยนะคะ เขาจะเลื้อยตาม ตามพื้นดินนะคะ ถ้ามีที่เกาะเขาก็จะเลื้อยไปตามที่เกาะนะคะ ที่สูงด้วยนะคะ เป็น เป็นไม้เลื้อยนะคะ จะเป็นเครือยาวๆนะคะ แม่น้องครูไม่ไม่รู้จักชื่อนะคะ ว่าชื่อดอกอะไรนะคะ ถ้าบางดอกรู้จักก็จะบอกนะคะว่าดอกอะไร บางดอกไม่รู้จักก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะ เพราะว่ามันมีมากมายหลายพันเลยทีเดียว เราเราเดินขึ้นไปหลังบ้านเลยนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้าน ดอก ที่เพื่อนๆเห็นสีม่วงนี่ก็คือดอกไอริสนะคะ ดอกไอริส จะออกในช่วงซัมเมอร์ สวยงามมากเลย นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ อ่าจะมีบางกลีบที่ยังไม่บานนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะว่า ข้างในของเขาเป็นยังไงนะคะ จะเปิดให้ดู อ่า บางกลีบก็หุบบางกลีบก็บานนะคะ เนี่ยค่ะข้างใน เห็นไหมเอ่ยนะคะ ข้างในก็จะคล้ายๆกับดอกกล้วยไม้นะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ แต่ไม่ใช่ดอกกล้วยไม้นะคะ ชื่อว่าดอกไอริสนะคะ ออกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นดอกไม้ที่ปลูกปลูกขึ้นมาเองนะคะ นี่ฝีมือของคุณย่าปลูกทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนแรกช่วงหน้าหนาวเขาจะเอ่อต้นเขาอะค่ะ ต้นเขาก็จะเหี่ยวเป็นสีน้ำตาล นึกว่าเขาจะตายนะคะ แต่ปรากฏว่าพอ summer เขาก็กลับฟื้นขึ้นมามีชีวิตเองโดยอัตโนมัตินะคะ เป็นสีเขียวเลย ปรากฏว่าไม่ตายนะคะ นะคะ ดอกไอริสนะคะ สวยงามค่ะ สีม่วง ให้เพื่อนดูใกล้ๆนะเขาจะมีเกสร เกสรทุกสามสามกลีบ ทั้งสามกลีบก็จะมีเกสรด้วยนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม แม่น้องครูชอบมาดูดอกไม้ มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ ได้รับพลังงานดีๆจากธรรมชาตินะคะ เราก็อาศัยพลังงานดีๆจากธรรมชาติจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ดอกนี้ดอกเล็กๆสีขาวนี้ก็เกิดขึ้นมาเองนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ช่วงหน้าร้อน summer นี้ดอกไม้จะออกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ตามถนนหนทางก็มีนะคะ มีหลายดอกสวยงามมากๆเลยค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่ดอกไม้สวยงามหลากหลากหลายสีสันนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ดอกไอริสนะคะ นี่ดอกไอริสนะคะ อันนี้รู้จักชื่อเพราะว่าถามคุณย่าแล้ว <laughs> ส่วนอันนี้ดอกป๊อปปี้นะคะ ป๊อปปี้ก็จะมีสีส้มแล้วก็สีสีแดงนะคะ ป๊อปปี้ อันนี้อยู่อยู่ตามถนนหนทางก็จะพบเจอเยอะมากเลยในช่วงนี้จะสวยงามมากๆเลย สองข้างทางจะเป็นสีสีส้มสวยค่ะ กำลังให้อาหารปลา สวัสดีครับ โอเคเรามาดูดอกไม้ต่อนะคะ ดอกป๊อปปี้นะคะ สีส้มนะคะ อันนี้เกิดขึ้นมาเองนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ในกระถางนะคะ แต่ว่าเขาเกิดในกระถาง อ่า ดอกอันนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆ สีม่วงเล็กๆนะคะ อันนี้ปลูกนะคะ คุณย่าปลูก อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างประเทศ รู้จักชื่อดอกไม้ชนิดไหนก็รบกวนคอมเมนต์บอกแม่น้องครูซได้ได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ อันนี้จะสีม่วงอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีจุดสีน้ำตาลเล็กๆข้างในนะคะ เห็นไหมคะ ชัดไหมเอ่ย น่าจะชัดเนาะ บางทีอาจจะโดนเงาของแสงแดดเป็นมันย้อนแสงนะคะ เนี่ยให้ดูนิ่งๆเลย สวยค่ะสวย ต้นเขาก็จะเป็นพุ่มๆนะคะ ต้นไม่ใหญ่ไม่สูงมากนะคะ ต้นก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อ้าวแล้วอยู่ข้างๆกันก็จะมีอีกดอกหนึ่งเหมือนกับดอกผักบุ้งบ้านเราเลย แต่เป็นสีขาวข้างในก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ มีเกสรเล็กๆข้างในนะคะ เป็นดอกอ่าสีขาวเกสรสีเหลืองอ่อนๆข้างในด้วยนะคะ แล้วอยู่ข้างๆกับน้องดอกสีขาวนี่ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่งดอกสีม่วง อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ น้อง เล็กๆดอกสีม่วงเนี่ยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เฉพาะในสวนนะคะ ข้างนอกมีเยอะข้างนอกเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ สวยนะคะ สวย ป่ะเดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปล่อยให้เด็กคนนี้ให้อาหารปลาไป อ่าดอกนี้กุหลาบหินนะคะ ก็จะมีทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะ ทุกบ้านก็จะปลูกกุหลาบหินอยู่แล้ว อันนี้ ดอกอะไรไม่ทราบนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงอ่อนๆ ข้างในก็จะเป็นเกเกสรสีเหลืองนะคะ ก็เป็นพุ่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่โต ยังไม่โตมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งปลูกปลูกไปปีที่แล้วนี่เองนะคะ ปลูกสองกระถางนะคะ สวยค่ะสวยอยากเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อ่าดอกนี้ก็สวยนะ แต่ยังไม่ออกดอกนะ อันนี้ก็สวยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะเขามาเขามาโผล่ในกระถางเราได้ยังไงก็ไม่รู้ นะ ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะแห้งเหี่ยวพอ summer มีแดดเขาก็จะโผล่ผลิดอกออกใบให้เราชื่นชม อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ สีเหลือง เหลืองสดใสเลย เนี่ยค่ะ ถ้าแม่น้องครูถ่ายเร็วไปรู้สึกเวียนหัวก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตามธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ สวยบางดอกก็จะแห้งเหี่ยวไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีดอกที่สดใสอยู่ สวยงามจริงๆค่ะ Where are you going? อ่ามาดูอีกดอกหนึ่ง อันนี้ดอกสีเหลืองเหมือนดอกดาวกระจายบ้านเรา นะ แต่ไม่ใช่เนาะ อันนี้ก็สวยนะคะ สีเหลืองข้างในก็จะเป็นเกสรสีเหลืองนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ สีเหลืองเข้ากับเสื้อของน้องครูดเลย นะคะ บริเวณสวนหลังบ้านก็จะประมาณนี้ บางมุมก็อาจจะรกไปบ้างนะคะ เพราะว่าเราเอาไว้เก็บของนะคะ เก็บเวลา ซ่อมแซมบ้านก็จะมีกระป๋องสีบ้าง มีเศษเหล็กเศษอะไรบ้างนะคะ หลังบ้านเราก็จะใช้เป็นมุมเก็บของนะคะ เก็บของอที่ใช้ในการสร้างบ้าน อันนี้ก็เป็นที่ให้นก ให้อาหารนกนะคะ มีที่ให้อาหารนก แล้วก็มุมทางนี้ก็จะเป็นที่ให้น้ำ ให้น้ำ ให้ทั้งน้ำ ให้ทั้งอาหาร กินฟรีเลยนะคะ เนี่ยอีกดอกนึงก็สวยนะคะ เพื่อนๆ ดอกนี้ก็จะเป็นพุ่ม พุ่มไม่สูงนะคะ พุ่มเล็กๆนะคะ ก็พอดีพอดี เนี่ยค่ะ ก็จะมีเกสร ข้างในนะคะ เกสรหวานก็จะมีน้องผึ้ง น้องผึ้งนะคะกำลังกินเกสร ผสมเกสร ดอกไม้ เป็นดอกเล็กๆสีชมพูนะคะ เขาจะอยู่กันเป็นพุ่มๆอย่างนี้ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่นี่ดอกไม้เยอะมากๆเลยนะคะ หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็หลายชนิดหลากหลายสีสันมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์ที่มีแดดมีแสงแดดอย่างเงี้ย ดอกไม้เขาก็จะพร้อมใจกันออกพร้อมๆกันเพื่อนๆมันสวยมากๆเลยนะคะ เดินทางไปทางไหนเนี่ย ในถนนหนทางข้างถนนจะมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ สวยนะคะ อันนี้ปลูกนะคะ ปลูก ข้างล่างก็จะมีดอกสีเขียวเล็กๆประปราย อันนี้ไม่ได้ปลูกนะขึ้นมาเอง สีม่วงค่ะ สีม่วงพูดผิดนะคะ ขออภัยด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ ดอกสีขาวค่ะ ข้างในจะเป็นเกสรสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมี ข้างบนเล็กๆเป็นสีเหลือง เกสรเล็กๆนะคะ เกสรของเขา แม่จะมีน้องผึ้งมากินน้ำหวานด้วย โอ้โห ผ่านไปแล้วสิบนาทีดอกไม้ยังไม่หมดสวนเลยนะคะ จะต้องทำคลิปใหม่อีกแน่นอนเลย เพราะว่าดอกไม้เยอะมากๆเลย มันบรรยายไม่จบหรอกภายในหนึ่งคลิปมันจะนานเกินไปไงคะ นี่ก็อีกดอกนึง ดอกอันนี้มันจะคล้ายๆกับดอกว่านของทางเมืองไทยเนาะ แต่แม่น้องครูซก็ไม่รู้จักชื่ออีกนั่นแหละ นะคะ ถ้าใครรู้จักชื่อก็รบกวนนะคะ คอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อว่าคนอื่นเขาจะได้รู้ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีอีกดอกนึงจ้าสีชมพูยังไม่บานเลยนะคะ เอาเยอะเลย สีชมพูอยู่ฝั่งนู้นก็มี ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด นี่ อ่ะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ สีชมพู อันนี้คือดอกที่เราปลูกกับพ่อน้องครูเคยดูดูคลิปไหมคะ คลิปก็นานมาแล้วเนาะ คนปลูกก็ลืมชื่อไปแล้วค่ะ มันเป็นชื่ออของประเทศอะไรเนาะ มาจากประเทศฝรั่งเศสหรือเปล่า แม่น้องครูก็จำไม่ได้มันนานมาแล้วเนาะ สองสามปีได้แล้วมั้งที่ที่ปลูกกับพ่อน้องครู อ่า ก็จะมีใบเฟิร์นด้วย ใบเฟิร์นอันนี้เกิดขึ้นเองนะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่เขานะคะ เฟิร์นเขาจะขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ส่วนดอกอันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ อ่า มีทั้งตูมและบาน ตูมแล้วก็มีบานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตูมก็มีนะคะ สวยงามค่ะ Be careful อันนี้เป็นต้นเมเปิล เมเปิลจะเป็นใบสีแดงอยู่นะคะ เขาจะผละอาผลิใบก็บางทีก็จะเป็นสี สีเหลือง สีเขียว สีแดง อ่ะ ก็จะผลิอยู่สามสีนั่นแหละ ต้นเมเปิลนะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ ก็จะมีต้นใหญ่ต้นเล็กค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาพบมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้องครูซเสมอมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็เดี๋ยวกลับมาพบมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ